ครับสวัสดีครับพี่เพื่อนน้องเรา
สวัสดีครับ
เทคนิคชาวเทคนิคภูกระแตนะครับสวัสดีครับพี่สมยศสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
หลังจากเมื่อกี้เรานั่งคุยกันอยู่ตรงที่อีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ นี่จะมาเยี่ยมชมอาณาจักรของพี่สมยศนะครับพอยิ่งเล่ายิ่งตื่นเต้นผมว่านะครับตรงนี้อีกที่หนึ่งคือสุดารัตน์เฮาส์นะครับ พี่ยศว่านี้เป็นที่แรก ของการก่อตั้ง
อ่า
ธุรกิจ
ครับ
นะครับเป็นจุดเริ่มต้นเลยก็เลยอยากให้พี่ยศ พาไปชมนิดนึงต้องขออนุญาตพี่ต้องขอรบกวนพี่
ได้ได้ยินดีครับยินดีครับ
เชิญที่จะว่าเป็นยังไงตรงนี้
อ่า
ดูแล้วโอ้โหอาจารย์ดูแผนวันนี้นะผมว่าเป็น โอ้สุดยอดสุดยอด
เขียนแบบเองออกแบบเองหมด
พี่ เขียนแบบเองออกแบบเองนะครับก่อสร้างนะครับก่อสร้างสถาปัตย์เทคนิคนครพนมนะครับ
อ่า
ไม่ขี้ๆนะของพวกเราไม่ขี้ๆนะครับนี่สุดยอด นี่คืออาณาจักรครับอาณาจักรของพี่ยศนะครับเชิญครับเชิญขออนุญาต แตกต่างผมว่าโอ้น่าอยู่เพราะลมเย็นมากลมเย็นมาก
เขียน
ครับครับ
ไม่มีลิฟต์มาต้องเลย
ครับมีออกกำลังกายครับ ออกกำลังกาย
ตึก นู้นมีลิฟต์
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เลื่อนหรูอะไรประมาณนี้
อันนี้ พี่ยศจะห้องครับห้องพักคร่าวๆตรงที่
สุดารัตน์
สุดารัตน์เฮาส์นะครับ พี่เขาจะพามาดูห้องพักนะครับผมดูแล้วเบื้องต้นจากดู จากสายตานะฮะ ขึ้นมานี้ลมเย็นมากครับ แล้วก็ในห้องนี้ตรงนี้ ชั้นสองนะครับ รู้สึกว่าโอ้ย
โอ้ ห้องใหญ่ดิ
เป็นห้องใหญ่มากครับ
โอ้ห้องใหญ่
เตียงคู่ นะครับเตียงคู่ครับ นะ
อืม
เตียงคู่มีโต๊ะ นะมีโต๊ะทำงานตอนละห้องน้ำ ดูนี่ครับสบายโอ้ห้องน้ำใหญ่ครับ ใหญ่มากครับ ใหญ่มากสะอาด โอ้ ครับมีห้องอาบน้ำเฉพาะ
ดีไซน์ของเทคนิคภูกระแต
อ๋อเทคนิค
ศิษย์เก่า
พี่ยศอ้างว่า อันนี้คือดีไซน์คือเทคนิคภูกระแตนะ ตอนนั้นอาจารย์อะไรอาจารย์อะไรที่สอน
เออ
พี่
อาจารย์สมหมายอาจารย์ตีภพ
อาจารย์สมหมายอาจารย์ตีภพ
อ่า
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
อาจารย์บุญเรียบอาจารย์สุบรรณ
ยัง ครับ
ก็ได้
อันนี้อ๋ออันนี้เป็นเซฟเป็นอะไรที่ตู้นะครับนะ
อืม
ก็ผมว่าโอเคเลยโอ
อืม
การดีไซน์ข้างใน
เคมากๆเลย
ครับ อืม
นะ
เป็นการออกแบบของผมเอง
โอ้
เราไปสร้างให้คนเยอะแล้วเราก็พยายามเอามาดัดแปลงให้มันดู
ครับ
ต้นทุนไม่สูงแล้วก็ดูสวยงาม
ผมว่าโอเคกับท่านรัฐโอเคมากเลยครับ
อันนี้เป็นรายเดือนหรือว่ารายวันหรือว่ายังหรือว่าทั้งสองอย่างครับ
ถ้ารายวันเท่าไหร่ครับพี่
รายเดือนพยายามพูดเรื่องรายเดือน
รายเดือนอ๋อ
รายวันก็รับเพื่อนฝูง
อืม อืม
รายเดือนเดือนละเท่าไหร่พูดได้ไหม
ตอนนี้ 12,000ครับ
อ๋อ12,000
อืม
12,000 3 3 3 4 3 12 400ต่อวัน
อืม
ถ้าเราเฉลี่ยนะ4 3 12 12,000
คือถ้ารายวันตอนนี้800
ถ้ารายวัน800นะครับถ้ารายวัน800ถือว่าพัทยามันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ
อืม
ครับ
โอเคเยี่ยมเยี่ยมมากถือว่าโอเคเลยครับตรงนี้ไป ก็ต้อง อาณาจักร นะของพี่ยศคือ ตรงที่แรกนะครับ
ครับ
คือมีทั้งหมดเห็น พี่สุรสบอกว่า อาจารย์เปียกครับ จะขึ้นมาเนี่ยพี่ยศว่าอาณาจักรนี้มี100 กว่าห้อง แต่นี่คือจุดเริ่มต้นแล้วก็ตัวอย่างบางตอนตัวอย่างบางห้องนะครับที่สุดารัตน์ สุดารัตน์เฮาส์นะครับผมว่าดูก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู ที่อีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกันแต่ที่มาดูตรงนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพี่ยศว่า
อืม
ก่อนที่จะมาอยู่มาหลงแสงสีเสียงอยู่ที่พัทยาเนี่ยคือธุรกิจคือมาทำที่พักนะครับที่นี่ก็อยากให้ว่าเบื้องต้นพี่ยศบอกแล้วว่าเดือนละ12,000นะถ้ารายวันนี้วัน800นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าศิษย์เก่าเทคนิคหรือมหาลัยวานุมาคุยกันได้
อ่า
นะคุยกันหลังไมค์ได้
ได้
ไม่มีปัญหาที่ว่าตรงนี้ถ้าใครมาพัทยานะครับมาพัทยา ก็มาที่ นี่ครับ
ทับ ทัพพยาซอย9
ทัพพยาซอย9นะครับไม่ยากปักหมุดเลยเข้ามา
ปักหมุด เดี๋ยว ครับ
นิดเดียวเอง
ครับ
นะฮะผมว่าถ้าใครไม่เคยมาพัทยาแต่ปักหมุดทัพยาซอย9นะ
อันนี้ก็เพิ่งเคยมาอยู่
เข้ามาเลยผมก็มาครั้งแรกผมมาครั้งแรกนะครับ
พักที่นี่ไปเล่นน้ำที่นู่นได้ครับมีสระว่ายน้ำ
โอ
อ๋อมีสระว่ายน้ำมีใกล้ๆกันครับเดินเดินมาเดี๋ยวเราจะไปดูที่อีกที่สองนะวันนี้นะพี่เราปิดคลิปตรงนี้เราค่อยไปต่อที่นู่น
้ เดี๋ยวไปตรงนั้นครับพี่ไป อ่าครับพี่
นะครับ ครับครับครับโอเคครับอาจารย์เดี๋ยวเชิญนำทางไปเลยครับ
ครับ เดี๋ยวปิดประตู
ครับ
ครับครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณเดี๋ยวเราไปต่อครับไปต่อครับ
ครับครับ ครับ